สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องการแสงทองมีเดีย Channel ครับวันนี้มาเก็บรายละเอียดนะครับ ข้อมูลของบ้านไอซ์ฟาร์มแพะ ซึ่งนะครับการจัดการเรื่องของอาหาร การจุดนี่คือจุดผสมนะครับอาหาร TMR นะครับแล้วก็ทั้ง วัตถุดิบในการจัดเก็บวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาสัมภาษณ์ ผู้จัดการนะครับแนะนำตัวหน่อยครับผู้จัดการ
ครับ ผมชื่อผู้จัดการแหนนะครับก็ดูแลรับผิดชอบกับเกี่ยวกับเอ่อ
ครับ
เอ่อส่วนในส่วนต่างๆของบ้านไอซ์ฟาร์มแพะทุกแทบจะทุกแทบจะทุกส่วนใช่ครับ
ทั้งหมดเลยการการจัดการ ครับทุกส่วนเลยการจัดการมีอะไรบ้างครับที่ที่จัดการที่ผู้จัดการดูแลอยู่มีอะไรบ้าง
โอ้วันนี้จริงๆอ่ะหลักๆเราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับวัตถุดิบอาหารที่คือทำยังไงให้เพียงพอกับกับแพะจำนวนประมาณแปดร้อยตัวที่เราเลี้ยงอยู่ครับ
ครับ
ก็คือเราเราต้องเราต้องมีการคำนวณก่อนว่าเฮ้ยในหนึ่งวันเนี่ยเราใช้อาหารหรือวัตถุดิบแต่ละประเภทอ่ะจำนวนเท่าไหร่บ้าง คือในในทุกวันเนี้ยเราผสมอาหารเป็น TMR เพื่อให้แพะแปดร้อยตัวเราใช้เราใช้วัตถุดิบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโล
ต่อวัน
ใช่ครับต่อวัน
ครับ
ดังนั้นอ่ะไอ้วัตถุดิบต่างๆอ่ะเราใช้ประมาณ แปดถึงเก้า ชนิด ซึ่งซึ่งเราต้องต้องนำมาเหมือนเก็บเก็บเป็นสต็อกไว้ในในในฟาร์มของเราเพื่อสะดวกต่อการใช้งาน
สต็อกไว้ก่อน อืม ในวันต่อไป
ใช่ครับในวันต่อๆไป
แล้วก็วางแผนเกี่ยวกับสต็อกเกี่ยวกับวัตถุดิบที่เราจะนำมาผลิตเป็น TMR นี่นะครับ
ใช่ครับ คือคือในการในการจะนำวัตถุดิบเข้ามาเราจะคำนวณล่วงหน้าไว้ประมาณสักขั้นต่ำอย่างน้อยสิบวัน
อืม
เพื่อเผื่อเผื่อไว้ว่าเออเผื่อเจ้าที่เราเราจะไปซื้อเขาอะคือเขาไม่มีของช่วงนั้น
จะมี จะมีหรือไม่มี ครับ
ใช่จะมีหรือไม่มีเราก็ไม่กระทบเพราะว่าเราสามารถอยู่ได้ประมาณ
อืมครับ
หนึ่งถึงสอง อาทิตย์
ครับ
เป็นอย่างน้อย
อืม
แล้วแล้วในการที่เราสั่งซื้อปริมาณมากๆเนี่ยมันมันก็จะมีข้อดีคือเราได้ เราได้ต้นทุนที่ถูกลง
ครับ
คือสินค้าบางตัวอย่างเช่นพวกเปลือกสับปะรดที่หาง่ายในประจวบเนี่ยครับ
ครับ
คือถ้าเราเรารู้ช่วงที่ช่วงไหนสับปะรดถูกเราสามารถสั่งเข้ามาตุนเก็บไว้ได้ปริมาณมากๆโดยที่สินค้าไม่เสียหาย
ครับ
อาจจะเก็บไว้ได้สักสี่เดือนห้าเดือน
อืม
ซึ่งพอสี่ห้าเดือนหลังจากนั้นอ่ะราคามันจะสูงขึ้น แล้วถ้าเราไปซื้อช่วงที่ราคามันแพงต้นทุนเราก็จะจะสูงขึ้นตามครับ
อืม เปลือกสับปะรดนี่เราเราถนอมถนอมไว้ได้ยังไงครับมีมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
อ๋อเปลือก เปลือกสับปะรดเดี๋ยวเชิญดูทางนี้ครับ
ครับ
ของที่ฟาร์มเราจะจะเก็บ จะเก็บใส่ไว้ในถัง
อืม
เป็นเป็นลักษณะอย่างนี้เลย
อืม
คือถ้าเขาอยู่ในถุงในถังอย่างเงี้ยสามารถเก็บไว้ได้ประมาณสักสามเดือนเป็นอย่างต่ำ
อืมเราเรานำจากตรงนี้มานี่เราเรามาผ่านขั้นตอนยังไงบ้างก่อนที่จะให้แพะกินเนี่ยผู้จัดการ
คือจริงๆเราแทบไม่ได้ไม่ได้ทำหรือไม่ได้มีกรรมวิธีการอะไรเลยคือ
อืมอืม
จากรถที่ขนส่งเข้ามาในฟาร์มคือเราก็เอามาเก็บมาเก็บใส่ไว้ในถัง
อืม อืมครับ
แล้วก็รอรอวันใช้งานอย่างเดียว
ครับ
เหตุเหตุที่เราเก็บใส่ในถังก็ก็คือหนึ่ง อ่ามันเป็นผลไม้
ครับ
ถ้าถ้ามันมีเหมือนถ้าถุงรั่วหรือมีอากาศเข้ามันจะมันจะเกิดการขึ้นราแล้วก็ทำให้วัตถุดิบเสียหายได้
อืม ครับ ที่เรามีสต็อกอาหารวัตถุดิบนี่มีอะไรบ้างครับที่ที่จัดการอยู่ตอนนี้ผู้จัดการ
อ๋อถ้าหลักๆก็จะเป็นฟางข้าวครับ
ฟางข้าว
ครับแล้วก็ทางนี้จะเป็นข้าวโพดี
จะม ข้าวโพดสับ
ต้นต้นข้าวโพดสับ
สับมาแล้วนะครับ
ใช่ครับแล้วก็จะมีหญ้าเนเปีย
หญ้าเนเปียข้างหน้านะครับบดมาแล้วแล้วก็มีอ่า
ใช่ครับ แล้วก็จะมีเป็นวัตถุดิบ
วัตถุดิบก็มี
ส่วนผสมต่างๆก็จะมีเกลือเม็ด
ครับ อันนี้เป็นกระถิน
อันนี้อันนี้จะเป็นกระถิน กระถินแห้ง
สับสับตากแดดนะครับตากแห้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็จะเป็นพวก
ก็จะมี จมูกถั่ว
ผิวถั่วเหลืองปนจมูก
ผิวถั่วเหลืองปนจมูกนะครับ
ครับผม
มีฟาง แล้วก็จะมีหญ้าสับนะครับ
ใช่ครับก็จะมาผสมผสมในอัตราส่วนที่ทาง คุณหมอหมอนันเขาคิดคิดสูตรเอาไว้
ครับ สัดส่วนตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับเอามาดูสต็อกสินค้า วัตถุดิบนะครับมีอะไรบ้างครับผู้จัดการ
ใช่ครับในนี้จริงๆหลักๆจะเก็บเป็นพวกของแห้งอย่างเช่นอาหารเม็ด
อาหารแห้ง
พวกกระถินกระถินแห้ง
ครับ
แล้วก็พวกผิวถั่วเหลืองครับ
อืม
อย่างเงี้ยเราก็จะมีการ การเบิกไปใช้งานโดยสินค้าที่ อันไหนเข้ามาก่อนเราก็จะใช้ตัวนั้นก่อนคือจะไม่ไม่เก็บไว้นานเกินสามเดือนครับ
ครับ อืม
เพราะถ้าเก็บไว้นานแล้วก็เอ่อคุณค่าทางอาหารของวัตถุดิบแต่ละชนิดมันจะสูญสูญสลายไป
อืม อาหารเม็ดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เปลือกผิวถั่วเหลือง อันนี้เป็นบรรจุกระสอบใหญ่เลย
ครับ อันนี้อันนี้เป็นแพ็กเกจที่ทางทางคนขายเขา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 ขายให้มาเป็นแบบนี้
อืม อืม
น่าจะเป็นทั่วเหมือนกันทั่วประเทศ
อันนั้นเป็นผิวผิวถั่วเหลืองปนจมูก
ใช่ครับผมแล้วก็จะมีการจัดวางเป็นสัดส่วนอย่างเช่นอาหาร
ครับ
แล้วก็จะมีป้ายบ่งชี้เพื่อกันแบบคนงานมาหยิบปิดหยิบไปผิด
อืมครับอันนี้เป็นการจัดการเรื่องของอาหาร
ใช่ครับแล้วก็จะมีการตรวจตรวจเช็คสต็อก
อ่าแห้ง ครับ
นับสต็อกกันเพื่อเพื่อป้องกัน เหมือนเพื่อทวนสอบว่าเอ้ยคนงาน เบิกอาหารไปใช้ผลิตอาหารได้ตามที่แพะต้องการกินจริงหรือเปล่าครับ
อืม ครับ
ซึ่งวิธีการตรวจเช็คอย่างเงี้ยมันจะทำให้หนึ่ง เราไม่ต้องอยู่หน้างานหรือไม่ต้องอยู่ตรงโกดังเราก็จะสามารถทราบว่าเอ้ยสินค้าแต่ละชนิดอะเราเราเพียงพอไหมเราต้องสั่งเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ
ครับครับ ไปขึ้นไป
อ๋อครับผม
อ่ะวันนี้มาติดตามผลงานนะครับการควบคุมดูแลจัดการของผู้จัดการฟาร์มวันนี้ผู้จัดการดูแลอะไรในส่วนข้างบนนี้ด้วยครับ
ครับจริงๆหลักๆอาจจะมีทางน้องหมอหมอนันกับแบมเขาเขาดูแลหน้างานอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วครับ
ครับ
ซึ่งทางทางผมอะเวลาเวลาที่คอกมีปัญหาทางทางน้องหมอหมอนันกับหมอแบมเขาจะแจ้งขึ้นมาว่ามีปัญหาอะไรบ้างจะแก้ไขอะไรยังไงเพื่อให้
ครับ อืม
ให้ดำสามารถดำเนินการต่อ โดยแบบแก้ไขปัญหายังไงให้มันไม่ไม่สะดุดนะครับ
อื
อย่างเช่นแบบพวกพื้นไม้หักจะขอซ่อมอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแจ้งขึ้นมา
อืม
ว่าต้องการซ่อมบำรุงตรงส่วนนั้นส่วนนี้ หรือว่าพวกความอบไฟไฟให้ความอบอุ่นต่อลูกแพะไม่เพียงพออย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
ก็ทางทางน้องหมอเขาก็จะแจ้งมาแบบอาจจะขอติดเพิ่มหรือขอซ่อมแซมอะไรเงี้ยครับ
ครับอ่า
ของผมส่วนมากจะเป็นดูภาพรวมของของฟาร์มซะมากกว่า
ครับรวม ครับอ่าในส่วนในส่วนอ่าดูแลจัดการเรื่องของอ่าทะเบียนหรือว่าข้อมูลเหรอครับผู้จัดการดูแลยังไง
อ๋อถ้าเป็นในส่วนข้อมูลทางทางที่ฟาร์มอาจจะจะจัดเก็บอยู่ในระบบของ ของไฟล์อิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้ว
ครับ
คือพนักงานในฟาร์มทุกคนอะสามารถเรียกดูได้หรือเรียกเข้าไปพิมพ์ในส่วนที่ที่ที่ผิดพลาดหรือหรือต้องการแก้ไขได้
อืม
แล้วทางผมก็จะเป็นคนตรวจสอบขั้นสุดท้ายอีกทีหนึ่ง
ครับ
ว่าข้อมูลถูกต้องจริงไหม ว่าข้อมูลครบถ้วนหรือเปล่าอะไรครับ
ครับ
อย่างแพะของเราทุกตัวก็ก็อย่างที่ที่ที่เรียนตามคลิปต่างๆก็คือต้องมี วันเดือนปีเกิดที่ชัดเจนมีน้ำหนักแรกเกิด
อืม
มีการระบุว่าพ่อแม่เป็นใคร
ครับ
ชื่อชื่อแท็กที่สังเกตที่หูเขาจะมี เบอร์เบอร์หูทุกตัวครับ
ครับ อืม
ทำให้สามารถระบุตัวตนได้ว่าแพะตัวนั้นอ่ะ มีมีสายพันธุ์มาจากแพะตัวไหน
ครับพ่อแม่ชื่ออะไรใช่ไหมครับ
ใช่พ่อแม่ชื่ออะไร
อืม
น้ำหนักแรกเกิดเท่าไหร่ครับแล้วก็หย่านมวันไหนให้วัคซีนวันที่เท่าไหร่อะไรครับจะมีข้อมูลบอกหมดเลย
อืม วัคซีนแรกเกิดหรือว่ามีประวัติทุกตัวที่บอกว่ามีประวัติทุกตัว
ใช่ครับผม
อืม
อันนี้อันนั้นก็คือผมจะเป็นคน ควบคุมว่าเอ้ยข้อมูลทั้งหมด ที่เราจะรายงานหรือว่าจะเอาไปเอาไปจัดเก็บในในแฟ้มข้อมูลเราอะ
ครับ
ครบถ้วนสมบูรณ์
อืม
ถูกต้องไหมครับ
ครับผู้จัดการก็ดูแลในส่วนนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับผม
อ่าจัดการเรื่องของอ่าทะเบียนแพะแต่ละตัวแล้วก็เรื่องของอาหารด้วย
ครับ ใช่แล้วก็การเรื่อง
แล้วก็การตรวจโรคอะไรต่างๆด้วย
ใช่แล้วก็การติดต่อกับพวกกรมปศุสัตว์เรื่องการทำมาตรฐานฟาร์มต่างๆที่ที่
อืม อืม
ที่ทางฟาร์มเรามีอย่างเช่นเอ่อ ใบรับรองการ ใบรับรองที่ฟาร์มฟาร์มปลอดโรคใกล้จะหมดเงี้ยผมก็ต้องไปติดต่อทางกรมปศุสัตว์เพื่อจะทำเนินการต่ออายุฟาร์ม
อืม อืม
เป็นต้นครับ
อ่าเป็นเป็นอ่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกร
ใช่ครับ
นะครับที่เลือกใช้บริการเรา
ใช่ครับ
นะครับอ่าผู้จัดการมีอะไรแนะนำเรื่องของเกษตรกรที่คิดว่าจะเลี้ยงแพะบ้างครับ
เอ่อ ถ้าคำแนะนำก็คือ จริงๆอยากให้จริงๆอ่ะผมอยากแนะนำให้เกษตรกรที่สนใจเลี้ยงแพะอะเอ่อมามาเยี่ยมชมที่ฟาร์ม
ครับ
แต่ถ้าไม่สะดวกก็ขอให้แบบติดตามทางทางทางเพจบ้านไอฟาร์มแพะก่อนก็ได้ครับ
เพจ ครับ
เพราะว่าจริงๆอ่ะเราจะมีทยอยขายลูกตัวผู้ที่สามารถทำไปเป็นพ่อพันธุ์
อืม
ซึ่งมีคุณลักษณะที่ดีแล้วก็
ครับ
ให้ให้ลูกที่แบบโครงสร้างใหญ่ เราจะมีขายแทบจะทุกเดือนครับแล้วก็ราคาไม่แพง
อืม ราคาจับต้องได้เลย
ราคาจับต้องได้แล้วก็ราคาเป็นแบบ
อ่า
เราตั้งเป็นเกณฑ์มาตรฐานไว้ก็คือเลือดเลือดสูงเราจะขายประมาณ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นห้าพัน
ครับ
แต่ถ้าเป็นเลือดเลือดอ่าเขาเรียกเลือดเลือดแท้
เรียบร้อย
เลือดแท้หรือเลือดร้อยแล้วก็จะอยู่เกณฑ์ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน แล้วก็อาจจะเพิ่มสูงต่ำประมาณ สองหมื่นห้าพัน นิดหน่อยครับ
ครับ
แล้วแต่ความสวยของแต่ละตัว
ส่วนส่วนแม่พันธุ์ล่ะครับผู้จัดการ
แม่พันธุ์เดี๋ยวจริงๆเชิญพี่ดูทางนี้ก็ได้ครับพอดีเรามีปล่อยเรามีเปิดขายแม่พันธุ์ที่เป็นเลือดเลือดสูงอยู่ทางด้านนู้นครับ
อืม อ๋อครับนี่ครับบรรยากาศในฟาร์มแพะบ้านไอซ์ฟาร์มแพะผู้จัดการจะพาไปชมบ่อเลือดสูงก่อนอันนี้เป็น
อันนี้จะอันนี้จริงๆจะอยู่ผสมกันระหว่างอ่าทางอย่างเงี้ยจะเป็นอ่าพันธุ์พื้นเมืองที่
พื้นเมืองผสม
ใช่ครับแต่ว่า
ผสมอะไรฮะผสมบอ
ครับเป็นพื้นเมืองก็จริงหน้าเป็นพื้นเมืองแต่ว่าโครงสร้างอะไรเขาขาใหญ่แล้ว
อืมครับ เป็นบอสูง
ใช่ครับนี่อันนี้อันนี้เลือดยังไม่สูงมาก
อืม ไม่สูงมากอ่ะ
แต่ถ้าเป็นเป็นอย่างเงี้ยครับถึงตัวเขาจะเป็นสีลายลายด่างๆแต่ว่าพวกโครงสร้างจะใหญ่แล้ว
ครับ จะใหญ่แล้วก็น้ำหนักจะดี
ใช่ครับอันนี้ประมาณอายุประมาณสองปีเพิ่งจะเริ่มท้องสองครับ
อืม อ๋อเรื่องท้องสอง
สามารถใหญ่ใหญ่ได้กว่านี้อีกอีกพอสมควร
อืม ครับ
เพราะราคาราคาอย่างเงี้ยคือเรารับประกันรับประกันท้องให้ว่าท้องชัวร์
ครับ
ท้องกับพ่อเลือดร้อยของเรา
แล้วท้องแล้วท้องกับใครด้วยก็ก็รับประกันให้ด้วยว่าจะจะได้ลูกของใครไปด้วย
ใช่ ใช่ครับเราก็จะมีประวัติว่าเขาท้องวันที่เท่าไหร่ท้องเท่าไหร่
อืม อืม
แล้วก็จะมีให้เกษตรกรใช่ครับผม
และท้องกับใคร อ่าเขาเป็นลูกของใครนี่รู้เลยนะครับ
ใช่ครับอันนี้อันนี้มันเป็นจุดเด่นของเราที่สร้างความเชื่อมั่นให้เกษตรกรครับว่า
อืม อืม
ข้อมูลของแพะแต่ละตัวต้องเราจะเราจะมีการส่งมอบข้อมูลแพะตัวนั้นๆน่ะให้ให้กับทางเกษตรกรเพื่อเป็นข้อมูลต่อไปครับ
อืม อืมอ่าติดต่อบ้านไอซ์ฟาร์มแพะอีกหนึ่งช่องทางใช่ไหมครับ
ครับผมก็สามารถติดต่อบ้านไอซ์ฟาร์มแพะได้ที่ Facebook นะครับ Facebook ชื่อบ้านไอซ์ฟาร์มแพะเลย
ครับ ครับ
แล้วก็อีกอีกช่องทางการติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์ครับเบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ครับ
ครับอ่ะอันนี้คือ
แต่เบอร์นี้จริงๆไม่จำเป็นต้องต้องซื้อแพะกับเราก็ได้โทรมาปรึกษาเรื่องต่างๆเกี่ยวกับแพะได้ตลอดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ
ครับวันนี้คือข้อมูลสำหรับผู้จัดการฟาร์มนะครับบ้านไอซ์ฟาร์มแพะข้อมูลดีๆแล้วก็การจัดการนะครับตามที่ได้นำเรียนไปนะครับว่าเป็นฟาร์มแพะที่ได้มาตรฐานนะครับ
ครับผม
ทั้งปลอดโรคทั้งการจัดการเรื่องของความเชื่อมั่นของเกษตรกรที่จะรับไปเลี้ยงต่อนะครับแล้วก็คุณภาพของสายพันธุ์ที่เรามีอยู่ทั้งแม่พันธุ์คุณภาพที่เราเตรียมไว้สำหรับเกษตรกรที่สนใจ
ใช่ครับ
นะครับก็ติดต่อเราเข้ามานะครับสำหรับบ้านไอซ์ฟาร์มแพะตำบล
วันนี้จริงๆอยู่ตำบลไร่เก่าครับอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับหรือว่าถ้าถ้า search หาในใน Google Map
ครับ
พิมพ์คำว่าบึงบัวก็ได้ครับบึงบัวสามร้อยยอด
ครับ
บึงบัวสามร้อยยอดปุ๊บเขาจะพาเข้ามาที่ฟาร์มแพะเลย
อืมแล้วก็แฟนเพจบ้านไอฟาร์มแพะด้วย
ใช่ครับ
อ่าก็จะขึ้นมาเลยเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ขอบคุณมากครับผู้จัดการครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ข้อมูลอีกหนึ่งข้อมูลนะครับสำหรับ พื้นที่อำเภอสามร้อยยอด
ตัวนี้น่าสนใจ
แล้วก็ตลอดทั้งผลงานนะครับของบ้านไอฟาร์มแพะนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับ